วัสดีค่ะ มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนพาเข้าป่าค่ะ ดูนะว่าแอนพามาดูอะไรนะคะ เพราะว่าป่านี้เคยมาแล้วเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วแอนเจอบลูเบอรี่ป่าบลูเบอรี่นะคะ ดูสิคะข้างหลัง นี่จะเป็นป่าใหญ่มากนะคะ แถวเอสตาฟอร์สอีโซซิกนะคะ แถวบ้าน ก็ไม่ถึงกับแถวบ้านนะคะ ขับรถมาประมาณ 10 นาทีนะคะ โอเค แล้วแอนจะให้ดูนะคะว่าแอนเจอบลูเบอรี่ เนี่ยค่ะ ต้นบลูเบอรี่นะคะ เขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมเนี่ย ตอนนี้กำลังเลยนะคะกำลังงามเลยนะคะ ป่านี้จะเยอะ ก็จะรอให้ประมาณสักช่วง July นะคะ ช่วง July อีกสัก3-4อาทิตย์นะคะ ก็จะออกเป็นลูกเป็นสี เห็นไหมคะ เห็นไหม นี่ค่ะลูกบลูเบอรี่แต่ว่ายังเขียวอยู่ ยังเล็กอยู่ค่ะ ยังเล็กอยู่ ช่วงนี้กำลังจะออกนะคะ ดูนะคะจะเยอะเลยค่ะ ตอนนี้กำลังแบบออกดอก นี่เห็นไหม นี่บลูเบอรี่นะคะบลูเบอรี่ป่านะจ๊ะ ลูกจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าตอนนี้ยังเขียวอยู่ ส่วนมากนกก็จะกินนะคะ เป็นอาหารของนกของสัตว์ป่าแถวนี้นะคะ แต่เยอะค่ะ เยอะมาก วันนี้อากาศดีก็เลยเดินนะคะ เดินเข้าป่ามา แถวนี้คนจะเดินกันเยอะมากนะคะ คนจะมาออกกำลังกายมาวิ่งมาเดินหมาอะไรทำนองนี้ค่ะต้นนี้งามมากเลย ดูสิ แต่ปกติแอนไม่เคยเห็นดอกบลูเบอรี่นะคะ ไม่เคยเห็นดอกพอเห็นทีไรก็จะเป็นแบบลูกเล็กๆอย่างนี้แล้ว เนี่ยค่ะ ต้นเหมือนกับผักหวานบ้านเราเลยนะคะ เขียวน่ากินมากเลย แต่ก็กินไม่ได้นะคะ รอเก็บลูกมัน <laughs> วันนี้แอนก็มากับลิลลี่นะคะ ลูกสาว มากับน้องลิลลี่เนี่ยค่ะโอเคก็พามาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวใกล้เก็บได้แล้วก็ ถ้ามันจะอีกสัก4อาทิตย์นะคะแอนจะกลับมาใหม่ กลับมาใหม่โอ้ยงาม แต่ลูกไม่ค่อยดกนะคะ ต้นไม่ค่อยดก ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยออกละค่ะ รอเวลา ให้มันสัก4อาทิตย์5อาทิตย์ก็คงจะมีค่ะ นี่ค่ะนี่ก็เป็นป่า เป็นทางเดินนะคะ แถวนี้เขาก็จะมาเดินม้า พาม้ามาเดิน วิ่งออกกำลังกายอะไรทำนองนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ป่าบลูเบอรี่ ค่ะ นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจากแอนนะคะ สวัสดีค่ะ